พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง มายังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังนะครับ รถยนต์พระที่นั่งเทียบที่ประตูกำแพงแก้วพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทข้างพระที่นั่งราชกรัณยสภา เสด็จพระราชดำเนินเข้าพระที่นั่งราชกรัณยสภานะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จทางบันไดมุขกระสันหน้าพระที่นั่งพิมานรัตยา เสด็จออกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ผ่านพระบรมวงศานุวงศ์เฝ้าทูลลองธุลีพระบาทนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ที่หน้าพระโกศ ทรงกราบ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ พานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร ที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงกราบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินผ่านแถวข้าราชการผู้มาเฝ้าทูลลองธุลีพระบาท ทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม ด้านตะวันออกและด้านตะวันตกณมุขเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท สมาคม ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
จิตตุปปาดวเส เน วัง สัง ถุนิสิตา กา เม นสัตตรูเป อนิสายจัน สมาเส เน วา นิ เท โย จุติเจหตถา หวัน เอ ปฏิสังขายปเนตมัต ทุ วัง อาทิกันตวา
เป็นพระสงฆ์จากวัดบวรนิเวศวิหารและวัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ
เมื่อประทับพระราชอาสน์แล้ว พระสงฆ์สดับปกรณ์
ริวหาปุราปริปุเรนติสาคลา
สัพพิติโย
วิวั
วิวัชชัน
ช ตตุมาเตภวัตวันอโรโคโหตุ
ตุ
สุขิโตโหตุปรเมนตมหาราชาสัพปรมราชินีโอชโยนิจัง ปรเมนทมหาราชวรสะ ปรมราชินียาสห ภวตุสัพพทา ขอถวายพระพร
ภวตุ
สัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตา
หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลั่งทักษิโณทกแล้วพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพร
สำหรับปัจจุบันนะคะวัดที่มีพระพิธีธรรมนั้นมีเพียง10วัดเท่านั้นค่ะคือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารวัดราชสิทธารามราชวรมหาวิหารวัดบวรนิเวศราชวรวิหารวัดสะเกศราชวรมหาวิหารวัดจักร เมื่อสักครู่คุณผู้ชมจะได้เห็นพัดของพระพิธีธรรมนะคะซึ่งในงานสวดงานพิธีศพต่างๆพระสงฆ์นิยมใช้พัดตั้งตรงหน้าในขณะทำการสวดพระพิธีธรรมก็มีพัดประจำตำแหน่งเรียกว่าพัดพระพิธีธรรมเช่นกันค่ะ ขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชปฏิสันถานกับสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นำเกลวังชุกและสมเด็จพระราชินีเจสุนเพมาวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปที่หน้าพระโกศทรงกราบ
สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับราชอาณาจักรภูฏาน
อย่างเป็นทางการระหว่างกันนะครับ
ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานนั้นทรงยกย่องพระราชจริยวัตรและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรว่าเป็นแบบอย่างและทรงน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศภูฏานด้วยค่ะ
พระบาทสมเด็จ
ประจำชาติของทั้งไทยและภูฏานมีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตประจำวันของประชาชนความภาคภูมิใจเอกราชโดยไทยและภูฏานเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในภูมิภาคเอเชียที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกสร้างความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ชาติร่วมกัน สายสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างพระราชวงศ์ไทยและภูฏานอย่างรากลึกมายาวนานเป็นความผูกพันที่เหนือกว่าความสัมพันธ์ทางการทูตทั่วไป โดยเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
ณที่นี้ด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะรวมทั้งสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นำเกลวังชุกและสมเด็จพระราชินีเจสุนเพมา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาค่ะเสด็จออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ประทับรถยนต์พระที่นั่งที่ประตูกำแพงแก้วพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานเสด็จพระราชดำเนินออกจากพระที่นั่งราชกรัญญสภานะครับและประทับรถยนต์พระที่นั่ง ประตูกำแพงแก้วพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเสด็จพระราชดำเนินกลับนะครับ